ขอกราบสวัสดีท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ประเทศลาวก็อ่านกรกฎเดือนกรกฎ <laughs> ของเรากรกฎาคมนะครับ ที่มาพูดคลิปนี้ก็อยากจะขอโทษท่านสมาชิกนะที่คุยนักคุยหนาว่าได้ทำโต๊ด แนวใหม่นอกกรอบนะครับ ผมได้ทดสอบดูแล้วมันไม่ผิดนะฮะก็เลยมาลงให้ท่าน 41 ชุดนะฮะจำได้ไหมครับ นะครับ ผมใส่ไปตัวละ 500 เป็นเงิน 20,000 ออกมาหงายเก่งเลยครับ ปรากฏว่าหลุดนะฮะ ไปตรวจสอบดูแล้วนะครับหลุดไป1สูตร1สูตรมันไม่มี2เลข5เลข8เลยนะครับ จาก75สูตรนะครับหลุดไป1สูตร ก็เลย หน้าแตกนะครับ หมอไม่รับเย็บ ผมต้องขออภัยท่านสมาชิกที่นำไปเล่นด้วย เมื่อมันผิด นะครับเราก็ คิดใหม่แต่ทำยังไงล่ะ ที่ให้มันผิดยาก ให้โอกาสผิดน้อยนะครับทั้งที่มันออกไม่เบิ้ลนะครับออกไม่เบิ้ล ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าชุดโต๊ดเนี่ยมันมีทั้งหมดนะครับ220ตัวนะครับ220ตัว รวมทั้งเบิ้ลด้วย แต่ถ้าไม่เบิ้ลเนี่ย ไม่เบิ้ลมันมีอยู่120นะครับไม่เบิ้ลมีอยู่120เบิ้ลอีก101ทีนี้ถามว่าทำไมคนไม่ทำชุดเบิ้ลเพราะชุดเบิ้ลเนี่ยมันหาตัวตัดยากนะฮะ มันหาตัวตัดยาก ก็ไปเน้นที่ชุดไม่เบิ้ลนะครับ ชุดมาตรฐานนี้ถ้าท่านนั้นไปตรวจดูนะครับ หลายคนคงไปตรวจดูแล้วนะครับถ้าหากว่า หวยออกมาไม่เบิ้ลนะครับมันจะถูกอยู่ในนี้ทุกงวดนะครับ ถ้าเราจะเปรียบก็เหมือนเปรียบซะว่าถ้าเราไปหาปลาในแหล่งน้ำนี้มีปลาแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกมาถูกหรือไม่ถูกนะครับ100ชุดนะครับ120ชุดขอโทษ120ชุดนะครับ ผมได้พูดไปแล้วในคลิป ในงวดที่แล้วนะครับ วันนี้มาขอโทษที่ว่านำเสนอ แบบนอกกรอบไปงวดที่แล้วนะครับ ถ้าหลายคนนำไปเล่นผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะวันนี้จะมาแนวใหม่ครับตอนนี้ โอกาสถูกก็สูงนะครับโอกาสถูกสูงแต่ถามว่ามีหลุดได้ไหมได้นะฮะมีหลุดได้ แต่โอกาสค่อนข้างยากนะครับ แต่ในงวดที่แล้วเนี่ย ผมได้เล่น 41 ชุดที่นำเสนอท่านไปนะครับที่เรียนให้ทราบแล้วว่า ใส่ไปตัวละ500เป็นเงิน 20,000 กว่านะ แต่ก็ยังไปกันแบบชุดเดิมไว้ด้วยนะฮะกันแบบเดิมไว้นะครับ ซึ่งแบบเดิมไม่ได้ลงให้ท่านนะฮะแต่ลงในกลุ่มสมาชิกดวงมหาลาภนะครับ ให้เขาเลือกเอานะครับ ซึ่งแบบเดิมเนี่ย เราจะเอาเลขวิ่งมาตัดนะครับ เห็นว่าเราเอา135เข้ามาเห็นไหม135ครับ เอามาเคลียร์จากเลข9ตัวมาครบนะฮะ โอกาสหลุดก็คือว่าถ้าหากว่า9ตัวมันมาไม่ครบมันก็หลุดได้นะฮะ ถ้า135มันไม่มาสักตัวใน3หลักมันก็หลุดได้ แต่นี่มันไม่หลุดนะฮะเราเลือกที่เราเลือกคัดเลือกมาไม่หลุดก็โชคดีไป แต่ผมเล่นไอ้ชุดโต๊ะชุดนี้ไปแค่ตัวละ150 บาทเองนะครับ ก็เลยขาดทุนยับเหมือนกันนะฮะแต่ก็ยังดีมาถูกโต๊ะชุดนี้ ไอ้โต๊ะชุดนี้นะครับ เราเอา9ตัวมาครบ3หลักมาแล้วเคลียร์ด้วยตัววิ่งนะฮะตัววิ่งมันไปหลุดไปตัวที่3นะครับวิ่งก็ไม่ถูกนะครับ หลุดไปตัวที่3เพราะตัววิ่งคือ1กับ3นะครับ ที่ทำให้ท่านดูแล้วนะฮะ ตัว3ชุด3ตัวนี้มันก็ยังไม่หลุดเลยนะฮะก็ถือว่าดีมากนะครับคนก็ขอกันคนก็หากันนะครับ อันนี้ผมมาตัดด้วยมาไม่ครบ3หลักซึ่งงวดที่แล้วออก679มันผิดนะฮะ งวดนี้ไม่ผิดนะครับ จาก64ชุดตัดด้วยมาไม่ครบ3หลักนะครับก็จะเหลือ45ชุดนะก็จะถูกนะฮะ ผมก็เลยเล่นชุดนี้ไปตัวละ100นะฮะประกันเอาไว้แล้วก็ชุดนี้เล่นไปตัวละ50ก็มาถูกโต๊ะ150นะครับแต่ถ้าว่าชุดที่คุยหน้าคุยหนาไว้หน้าแตกนั้นนะครับหลุด ซึ่งต่อไปผมก็ไม่ใช้แล้วฮะเพราะ เรารู้แล้วข้อบกพร่องอยู่ตรงไหนนะฮะเราก็มาคิดค้นแนวใหม่ขึ้นมาอีกนะฮะ ผมคิดอยู่เรื่อยผมจะเรียกชุดใหม่ว่า smart tode นะฮะโต๊ดอัจฉริยะ ผมจะให้ท่านดูนะในงวดนี้นะครับในงวดที่วันที่16นะครับท่านจดไว้เลยนะ ถามว่าโต๊ดอัจฉริยะทำยังไงฮะ เราเอาจากในแหล่งน้ำที่มีปลามาทำ ก็คือ เราเริ่มจากชุด120ชุดเนี่ยมันถูกใช่ไหมถ้าหากไม่เบิ้ลมันถูกแน่ เราก็หาตัวมาตัด ส่วนการหาตัวมาตัดด้วยวิธีใดนั้นผมไม่เรียนให้ทราบนะฮะเพราะมันเป็นเทคนิคของผมเองนะครับ ได้คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งดีกว่า ที่บอกไปงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ทำให้ท่านผิดหวังไปนะครับ ผมได้ใช้ชุดเต็มเนี่ยชุดโต๊ดมาครบมาไม่เบิ้ลหามเนี่ยถ้าออกไม่เบิ้ลหามมันอยู่ในนี้ก็แปลว่าในแหล่งน้ำนี้มีปลานะครับ ผมก็นำมาตัดนะครับตัดเป็นชุดโต๊ด ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะฮะ <laughs> คนเราเรียกเดือนกรกฎนะฮะ มาทำแล้วตัดไปเต็มที่เลยนะฮะ ตัดไปเต็มที่จะได้ชุดโต๊ดจดไว้เลยนะครับ จดไว้เลยนะครับ จะได้ชุดโต๊ดงวดวันที่16เดือนกรกฎาคมนะครับ29ชุด ขอเรียนให้ทราบว่า29ชุดนี้ตัดมากแล้วนะฮะตัดมากแล้ว แล้วก็เวลานำไปเล่นเวลาเล่นจริงเนี่ยผมจะทำประมาณไม่เหลือไม่เกิน40ชุดนะรับรองเหลือไม่เกิน40ชุดซึ่งดีกว่านำไปเล่น2ตัวแน่ๆนอนๆเพราะว่าโต๊ะนี้จ่ายเยอะนะฮะ ในเว็บจ่ายถึง140ถึง150บาทนะครับ ส่วนข้างนอกเจ้ามือข้างนอกเจ้ามือเถื่อนข้างนอกก็จ่ายประมาณ100ก็ได้ลดเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าก็100กว่าบาทนะถ้าคิดดูนะถ้าเล่นเต็มนะครับ โอเคนะครับโต๊ดวันที่16เดือนกรกฎาคมนะครับ29ชุด ตอนนี้ถ้าโต๊ดถูกใครที่เล่นชอบเล่นเต็งนะครับผมก็เอาโต๊ดนี้มากลับเป็น6ชุดนะครับ เป็นชุดเต็งดังนี้นะครับ ชุดเต็งดังนี้จะได้ชุดเต็งงวดวันที่16กรกฎาคมนี่120ชุดนะครับ120ชุดเท่ากับ หรือจะ ทำมาผิดสักเนี่ยไม่ผิดแน่นะ นะครับได้120ชุดเท่ากับ โต๊ดมาตรฐานนะฮะ แต่อันนี้คือชุดตรงนะครับชุดตรง ถ้าโต๊ดชุดนี้ถูกนะฮะเอามากลับทำเป็นชุดนี้ก็ย่อมจะต้องถูกแน่นอน ตอนนี้การเล่นโต๊ดเนี่ย ไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปเต็งนะครับถ้าท่านกลับ29ชุดเนี่ยเอา6คูณเข้าไปมันกลับ6หางใช่ไหม ตัวมันกลับได้6หางเอา6คูณเข้าไปสมมุติว่าเล่นจำนวนเงินเนี่ย มันก็จะเท่ากับ โต๊ดนะครับโต๊ดจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะจ่ายมากกว่าถ้าคิดให้ดีนะครับ อันนี้ผมได้ตรวจสอบและทดสอบให้ท่านดูด้วยนะฮะในงวดที่ผ่านมานะครับ ผมลองตัดเต็มที่เลยครับงวดที่ผ่านมาลองใช้วิธีใหม่นี้นะครับวิธีใหม่แนวใหม่ที่ว่านี้นะครับ ไปเข้าโปรแกรมโต๊ดมาตรฐานแล้วตัดออกมาเต็มที่นะครับ เหลือ20ชุดโต๊ด258นะฮะ258งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่10งวดวันที่1เดือนกรกฎาคมนะครับงวดที่ผ่านมา เราก็เลยทำให้มั่นใจว่า <coughs> วิธีทำวิธีนี้ดีกว่าที่คุยไว้ทีแรกนะครับก็ลองดูนะฮะถ้าท่านยังไม่เชื่อก็ลองดูนะครับลองเอาไปเล่นดูไม่ต้องมากนะครับลองเล่นดูไม่ต้องมากนะ ก็ งวดวันที่ 16 เดือนกรกฎาคมได้ชุดโต๊ด 29 ชุดนะครับ แต่ เอาจริงๆแล้วผมจะทำประมาณไม่ถึง 40 ชุดนะฮะไม่ถึง 40 ชุด อันนี้ตัดแบบที่สุดแล้วอันนี้แต่ละงวดเนี่ยตัดออกมาแล้วมันไม่เหมือนกันนะมันไม่เท่ากัน อย่างนี้ใช้ชุดตัดชุดเดียวกันนะแต่ตัดได้เยอะกว่านะครับ ใช้ชุดตัดชุดเดียวกันมาตัดงวดใหม่นี่ได้เหลือ 29 แต่ลองตัดย้อนหลังไปงวดที่แล้วนะฮะ ก็ได้ 20 ชุดนะครับมันก็ถูกก็ประหลาดใจนะน่าประหลาดใจ ก็ลองดูนะครับผมได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยนะครับไม่หยุดนิ่ง เพราะว่าสิ่งที่ผิดมันสอนให้เราคิดค้นใหม่นะครับ นักวิทยาศาสตร์จะเจออะไรได้ก็จากการทดลองของเขานะฮะการทดลองการตรวจสอบทดลองดูนะครับ อันนี้ผมเรียกชุดโต๊ดอัจฉริยะนะฮะ smart tode นะครับ เอาเป็นว่าต่อไปผมจะใช้อันนี้นะฮะเพราะได้ตรวจสอบดูแล้วโอกาสถูกสูงกว่า ที่บอกไปครั้งที่แล้วนะครับที่ครั้งที่แล้วนั่นผิดพลาดไปนะครับเรามั่นใจว่ามันจะถูก อัดไปสักตัวละ500นะครับ ไปเล่นใน เว็บไซต์ที่มันจ่าย150 บาท ถ้า500ก็ 70,000 กว่าบาทครับฟัน 70,000 กว่าบาทผลที่สุดเสีย 20,000 โอเคนะครับอันนี้คือชุดโต๊ดอัจฉริยะทำแนวใหม่ โดย เอาจาก โต๊ดมาตรฐานเอามาตัดออกนะครับ วิธีตัดออกวิธีหาตัวตัดของผมนั้นผมยังไม่บอกนะครับ สงวนไว้เป็นสิทธิลิขสิทธิ์ของผมเองนะครับ ซึ่ง จะเชื่อหรือไม่ก็ต้องทดลองดูนะฮะงวดหน้านะครับงวดหน้า ลองดูเลยครับ ถ้าเขาสนใจนะครับ เบอร์นี้ครับ ก็ลองดูไปก่อนงวดหนึ่งจดไว้เลยนะครับเล่นเลยนะครับ เล่นไปเต็มที่เลยนะฮะถ้ามันเข้ามาก็จะได้เงินใช้นะครับ โดยผม เรียนให้ทราบแล้วว่าเราตัดจากชุดโต๊ดมาตรฐาน ตัดจากในแหล่งน้ำที่มีปลานี้นะครับ ตัดออกไปทีละตัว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 จนละตัวจนเหลือ อย่างจนเหลือตัวอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยจนเหลือ20ตัว258เอาอยู่แต่งวดที่จะเล่นที่จะถึงนี้ มันเหลือ29ตัวนะครับ29ตัวชุดโต๊ะ29ตัว ถามว่าถ้าผิดพลาดไปนะฮะเราก็น้อยนะฮะเสียเงินน้อย คุ้มกับค่าความเสี่ยงนะครับ แต่เวลาผมทำเนี่ยผมจะพยายามไม่ให้เหลือน้อยกว่านี้นะฮะเหลือประมาณสัก40ตัวเนี่ยก็ พอโอเคนะครับความเสี่ยงก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้แนวใหม่จริงๆก็คงไม่เปลี่ยนไปไหนแล้วล่ะเพราะว่า ดูแล้วหาวิธีผมหาทุกวิธีนะครับ นอนคิดนอนคิดนอนจะหลับนอนคิดพอนึกขึ้นได้ก็ลองลุกมาตรวจสอบดูสิ ตรวจสอบดูหลายหนนะครับ ไม่ใช่ทำง่ายๆนะฮะผมใช้ทำเป็นชั่วโมงนะฮะเราต้องทำชุดตรวจสอบ ทำชุดของใช้จริงนะฮะ ก็มาได้อย่างนี้ก็คิดว่าเป็นความกระหยิ่มใจ นะครับส่วนจะถูกจะผิดยังไงก็ขอให้ดูงวดนี้เป็นหลักนะ งวดวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม นะครับ ก็ สมาชิกก็ไปลองดูนะครับดีกว่าเล่น2ตัวแน่นอนเพราะ2ตัวจ่ายแค่70นะครับ แล้วบางทีเราเล่นต้อง 30-40 ตัวมันก็ยังหลุดนะอันนี้ชุดโต๊ดประมาณ40ตัวจ่ายมากกว่าต้องเยอะนะฮะ ไม่ต้องไปกลับนะครับไม่ต้องไปโต๊ดไม่ต้องไปกลับ คนที่กลับมาเนี่ยจากชุดนี้กลับมาเนี่ยมาทำเป็นชุดตรงเนี่ยได้120ที่จริง29คูณ6มันได้มากกว่า120นะฮะตอนนี้ผมเอาเลขวิ่งไปเคลียร์นะฮะเอาเลขวิ่งไปเคลียร์ เพื่อให้ตัวตรงมันน้อยลงนะฮะ สมมุติว่า29ตัวกลับ6หางนะฮะเป็นตัวตรงนะ มันจะได้174ชุดนะฮะแต่นี้ผมทำเหลือ120ชุดเองนะครับ ซึ่งว่าน้อยกว่าผิดน้อยกว่าปกติก็คือเอาเลขอื่นเข้าไปเคลียร์ด้วยนะครับ ก็ถึงได้ชุดนี้มานะครับ เพราะนั้น การที่เราเอาชุดโต๊ดไปกลับเนี่ย ถ้าชุดโต๊ดมันถูก3ตัวตรงก็ย่อมจะต้องถูกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าว่าขอว่าอย่างเดียวก็คืออย่าเบิ้ลมานะครับอย่าเบิ้ลหัวเบิ้ลท้ายนะฮะอย่าเบิ้ล เบิ้ลหัวท้ายก็คือเลขตัวหลักร้อยกับหลักหน่วยเหมือนกันนะฮะเบิ้ลคู่หน้าก็คือหลักร้อยหลักสิบเบิ้ลคู่ท้ายก็คือหลักสิบหลักหน่วยนะครับ โอเคนะครับชุดโต๊ด smart tode งวดวันที่16เดือน7 63นะครับ มอบให้ท่านเป็นการแก้ตัวนะครับเป็นการแก้ตัว นะฮะ แล้วก็ ใครอยากสมัครสมาชิกก็ติดต่อนะฮะเบอร์นี้ นะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีผมโชคดีด้วยผมโชคดีแน่ๆนะครับ เพราะว่าเราทำเองแล้วก็เล่นเองนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ